นบวันทาพระบรมราชชนนี พระพันปีศรีสง่าแห่งฟ้าสยาม ทั่วธาตรีอัญชุลีเทิดพระนาม เกียรติก้องงามทั่วเขตคามถวายชัย ปกชีวาปวงประชาทรงเกื้อหนุน เปี่ยมการุณยิ่งบุญญาผาสุกสมัย ศิลปาชีพดวงประทีปของปวงไทย สร้างงานให้เหล่าอาณาราษฎร ขอพระองค์ทรงสุขเกษมศานต์ ชนมายุยิ่งยืนนานสโมสร เป็นมิ่งขวัญคู่ฟ้าสถาวร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายพิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ อธิบดีกรมการขนส่งทางราง ผู้บริหาร ข้าราชการ และพนักงานราชการ กรมการขนส่งทางราง